สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธ รายการที่นำเสนอข่าวสารสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ เนื่องด้วยมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ครบรอบวันสถาปนา สามสิบเจ็ด ปี เมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็ได้เฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งงานสัมมนาทางวิชาการ การแสดงศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็มีสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายนะคะ ซึ่งได้รับความนิยมและก็ชื่นชอบอย่างมากค่ะ วันนี้ทางรายการค่ะก็เลยได้รวบรวมภาพบรรยากาศงานทั้งหมดนะคะ มาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ จะเป็นยังไงเราไปชมกันได้เลยค่ะ
กรรมที่จัดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาและเผยแพร่สารสนเทศท้องถิ่นนนทบุรีศึกษา ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา และสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสขอฉลองพระชนมายุ ห้ารอบ สอง เมษายน สองห้าห้าแปด การเสวนาสาระจากผู้อาวุโสแห่งท้องถิ่นนนท์ เปิดปูมสู่ภูมิ รวมทั้งการแสดงนิทรรศการภาพวาดพระสาธิสลักษณ์สมเด็จ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ชัยเลิศพิชิตพรชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ขอพระราชทานพระราชานุญาต ถวายราชสดุดี ณ โอกาสมหามงคล ครบห้ารอบพระชนมายุกาล สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นารีราชจอมปราชญาแห่งสยาม ทุกพระอิริยาบถทรงงดงาม สมพระนามพระเทพรัตนราชสุดา พระราชวิสัยทัศน์พัดโอกาส ทรงเปลื่อนปราดปรีชาญาณการศึกษา เบื้องพระยุคลบาททรงยาตรา นำมหาวิทยาลัยให้รุ่งเรือง ผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในที่พิธีการถวายราชสดุดี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุครบห้ารอบ และพิธีการเปิดสัมมนาท้องถิ่นศึกษาจากภูมิสู่ภูมิในวันนี้ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนคนไทยทั้งในท้องที่นนทบุรีและในจังหวัดอื่นๆอีกด้วย
อาสี ถิ่นสถานชานคร ซึ่งมอนมี ชื่อ นนทบุรีเพราะมี
ครับ
มอ
เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องราวอะไรต่างๆเล่าให้ท่านทั้งหลายฟัง ในหลายๆเรื่องนะครับ ที่สำคัญที่สุดผมอยากจะกราบเรียนกับท่านว่า ในเรื่องของท้องถิ่นที่เรา มีของดีซุกซ่อนอยู่นั้นเนี่ย โอกาส ที่เราจะเอาของดีต่างๆเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม ประเพณี ศิลปะต่างๆ รวมทั้งประวัติความเป็นไปเป็นมาแล้วก็ของดีที่มีอยู่เนี่ย ให้คนทั้งหลายเขาได้รู้สร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นใน ท้องถิ่นของเราเอง ส่วนที่สามก็คือเรื่องของสถาบันการศึกษา ซึ่งเราถือว่าก็เป็นเสมือนภาครัฐอย่างหนึ่ง จะเห็นได้ว่ากิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ได้จัดขึ้น เพื่อจะเป็นเครื่องกระตุ้น ให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายในหลายๆจังหวัดนั้นเนี่ย ได้มีความเข้าใจและริเริ่มที่จะดำเนินการเพื่อจะรักษา สิ่งต่างๆของท้องถิ่นเนี่ยเอาไว้
เพราะฉะนั้นในความหลากหลายความเป็นท้องถิ่นนี่เองเป็นนำมาให้เราต้องศึกษาเรียนรู้เพื่อความเข้าใจที่อยู่ร่วมกันในวันนี้นะฮะ เป็นแนวทางที่เราจะศึกษา เพราะการที่เรารู้จักเราแต่เพียงลำพังว่าเราเป็นใครมาจากไหนปู่ย่าตายายเราเป็นใครนั้นผมคิดว่ายังยังไม่เพียงพอนะฮะ ทางที่ดีเนี่ยถ้าเราจะอยู่ร่วมกับคนอื่นให้ได้ บ้านพี่เมืองน้องหรือบ้านข้างๆเราเนี่ยเขาเป็นใครเขาชอบกินอะไร เราจะรู้จักเขาและรู้จักเราแล้วเราจะอยู่ร่วมกันด้วยความเคารพซึ่งเนี่ยคือเราไม่ต้องยอมรับกันก็ได้ เมื่อเราเป็นมุสลิมแล้วบ้านนู้นกินหมูแล้วบ้านนู้นเป็นมุสลิมแต่บ้านนี้กินปลาร้าเหม็น เราไม่ต้องยอมรับกันแต่ขอให้เราทนกันให้ได้ แล้วเราก็จะอยู่กัน
ของอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทางมหาวิทยาลัยเองก็เลยตั้งเป็นโครงการนนทบุรีศึกษาขึ้นมา และการที่ทำเรื่องนนทบุรีศึกษานี่ มันก็จะต้องเป็นเรื่องของ พื้นที่ กับเรื่องของคนนะก็มีอยู่สองสิ่งเนี่ยนะฮะที่มันเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นชุมชนอะไรต่างๆมันต้องมีพื้นที่ พื้นที่ที่ตั้งของชุมชน และใครที่ตั้งเป็นชุมชนขึ้นมาได้ก็คนนะฮะ มันเลี่ยงไม่ได้นะที่เราถ้ามาศึกษาเรื่องของพื้นที่แล้ว ของเรื่องของจังหวัดหรืออำเภอต่างๆก็ตามนะฮะ มันก็เป็นเรื่องของพื้นที่ กับ คนที่อยู่ในพื้นที่นั้น
อันนี้เราเป็นการตอบแทนบุญคุณนะครับ เรื่องของการที่เขาดูแลให้เราได้มีความสงบเสียสละชีวิต
เริ่มต้นเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับโซเชียลมีเดียด้วยตัวเองครับตั้งแต่ ตอนที่เริ่มเรียนเนี่ยอายุสามสิบห้าแล้วนะไม่ใช่เริ่มเรียนตอนวัยรุ่นตอนอะไรอย่างนี้ นะครับ การเรียนรู้ศัพท์ฉบับ My English ครับ สรุปให้เลย ถ้าคุณเจอศัพท์ใหม่ หรือศัพท์เดิมก็ได้ เน้นศัพท์ใหม่แล้วกันครับ คุณเจอปั๊บ คุณไม่รู้ คุณเปิด dict ได้ครับ เปิด dict หาความหมายมัน ฝึกการออกเสียงมันด้วยครับ เพราะบางทีสิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ได้ออกเสียงอย่างนั้นก็ได้ หรือหลายๆแอปครับ มันออกเสียงได้หมดแล้ว คุณอย่าเอาแค่ความหมาย แต่คุณต้องเอาอะไรด้วยครับ การออกเสียงของมันด้วยและฝึกออกเสียงมันหน่อยครับ ถ้าคุณมีโอกาสได้ใช้จริงยิ่งเยี่ยม ถ้าคุณมีโอกาสไม่ค่อยได้ใช้ คุณต้องทำอะไรมันครับ pop up เปิดมันจำได้ไหม นอกจากออกเสียงได้แล้ว มันยังให้ออกเสียงเราได้ด้วย คือถ้าเราพูดถูกเนี่ยมันจะขึ้นคำถูก ถ้าพูดผิดก็จะขึ้นคำผิดครับ ก็คือมันอ่านหรือฟังไม่ออกเลย Siri ก็ได้นะครับรู้จัก Siri นะครับ iPhone นะกดปุ่มค้างไว้ ลองพูดคำศัพท์นั้นกับมันดูถ้ามันฟังออกว่าเออถ้ามัน
ซึ่งเราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านนะครับ ท่านแรกครับเชฟชีวินคเชนเดชาครับ
แต่ก่อนที่จะเรียนรู้เรื่องอาหาร slow food เนี่ยเดี๋ยวผมขอแนะนำตัวก่อน ผมเชฟชีวินนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าเชฟเต้ก็ได้กับเชฟบีนะครับ ก็
ทำยำนะคะ อันนี้เราไม่ได้ทำเป็นลูกเต๋า เพราะว่าเราอยากจะให้มี texture เวลาทานเนี่ยตัวน้ำสตูแต่ทำเราอยากจะได้รสหวานของเขาใช่ไหมคะ แล้วก็สีที่ที่เกิดสีน้ำตาลธรรมชาติของจากหัวหอมใหญ่ ก็เลยเอาหัวหอมใหญ่มาหั่นเป็นเส้นเล็กๆหน่อยหนึ่งแล้วว่าผัดเพื่อให้ได้สี slow food ก็คือช้าๆใช่ไหมคะ ทีนี้เราคนทำก็ต้องใจเย็นๆ คนเขาบอกคนทานก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะคะ ทำแซนด์วิชอย่างเงี้ยเราก็เอาขนมปังไปปิ้งซะก่อนหนึ่งให้ด้านนอกเขากรอบๆนิดนึง แล้วก็ข้างในเขาก็ยังคงนุ่มอยู่ เพื่อเวลาที่เราทาเนยทามายองเนสลงไป เวลาเรา sear เนื้อนะคะ ก็คือเราต้องใช้ไฟแรงนิดนึงแต่เวลาสั้นนะคะ เหมือนเหมือนที่เวลามือเราโดนถูกเตาร้อนๆนะคะพอโดนปุ๊บแล้วหนังเราว่าถ้าจะเอาไปใช้ถ้าใครที่ไม่ชอบทานเห็ดชอมปิญองแล้วอยากจะทานเห็ดบ้านเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถเอาไปลวกน้ำ
เราก็จะใช้ tomato paste tomato paste เนี่ยถ้าไปเปิดตามสูตรหนังสือทำอาหาร เขาจะบอกว่ามันเป็นมะเขือเทศเข้มข้น น้ำละลายแป้ง ให้ใส่มันบดแทน มันบดนี่เลยเนี่ยที่เราบดไว้เนี่ยใส่ลงไปแล้วก็คน
ปลาไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าน้ำควักไส้ควักอะไรออก แล้วก็
ที่บ้านมากิน
ดูราพริยาพิเภกเอโขราผู้ภักดี เหตุไฉนยายโกสี จึงมีจิตคิดอาถรรพ์ พระลักษณ์และพลสวาจะอาสัน
แต่สมเด็จพระจักรา รามาวตาร อันอินทรชิตขุนมารมันจำแรงแปลงฤทธิไกร ชื่อว่าพรหมา พระอิศวรเธอประสาทประสิทธิ์ให้ สัพพยาที่จะแก้ไข อยู่ในภูผา ชื่ออาวุธ ขอพระองค์จงใช้ ให้วายุบุตร
ดูราหนุมานทหารเอก จงไปทำตามคำพิ
หน้าใสมาก นะครับ เสร็จจากนั้นก็จะมีโครงการอีกนะ โครงการจะเป็นโครงการวัดพระเชตุพนครับอาจารย์อาจารย์กัญจนาดีวิเศษนะครับนายกสภาการแพทย์แผนไทย คณาจารย์ แขกผู้มีเกียรติและสื่อและก็มีการอบรมถ่ายทอดความรู้ทางการแพทย์แผนไทยโดยครูนะครับเพราะนั้นนี่ก็คือวงเล็บของไทยนะครับ ส่วนขอไข่เนี่ยก็คือเป็นการเรียนการสอนในระบบนะครับความรู้ความการทำความร่วมมือนะครับระหว่างมหาวิทยาลัยกับโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนในวันนี้นะครับ นั้นสาระสำคัญนะครับสาระสำคัญ ของการทำความร่วมมือระหว่างมหาลัยกับโรงเรียนแพทย์แผนโบราณนะครับก็คือเราจะมี
ชัยค่ะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ อาจารย์ปรีดา ตั้งตรงจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนแพทย์แผนโบราณ วัดพระพระเชตุพนวัดโพธิ์ค่ะ
มนุษย์ไม่เคยหยุดนิ่งที่จะเรียนรู้ และความรู้ที่ทรงพลังนั้น ทุกคนในสังคมต้องเข้าถึงและสามารถหยิบฉวยได้ โดยปราศจากข้อจำกัดทุกกรณี
ใช้ระบบการศึกษาตามเกณฑ์ของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ซึ่งมหาวิทยาลัยได้จัดระบบการศึกษาเป็นระบบ
ถึงตำแหน่งเจ้ากรมหมอนวดหลวงไว้ในกฎหมายตราสามดวง จวบจนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์และสถาปนาวัดโพธิ์เป็นพระอารามหลวง ทรงให้รวบรวมตำราฤาษีดัดตนไว้ตามศาลาราย
โดย ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และ ผู้อำนวยการโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนวัดโพธิ์ค่ะ
เรา shake hand กันหน่อย ครับครับ ฝึกอบรมในลักษณะของให้การศึกษาทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัตินะครับของ นักศึกษานะครับ ซึ่งจะผนวกของทางด้านความเชี่ยวชาญของโรงเรียนวัดพระเชตุพนเนี่ยนะครับ
ก็ ขอขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะคะ ก็คือ ที่เราได้ปรึกษาหารือกับทางวัดโพนะคะ ทางมสธเนี่ยก็จะใช้จุดเด่นของมสธนะคะ ที่เรามีตำราแพทย์แผนไทย ซึ่งเราได้ เชิญครู ภูมิปัญญาทั่วประเทศเนี่ยนะคะ แล้วก็สถาบันต่างๆ มาช่วยกันเขียนตำรามสธนะคะ เราก็พบว่า ในความเป็นจริงเนี่ยที่บอกว่าศาสตร์ทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยยังมีอยู่กับในตัวครูทั่วประเทศนะ ทั้งที่ยังไม่ได้มามีส่วนร่วมในการเขียนตำราของมสธรวมทั้ง ครูทางวัดโพเนี่ยนะ เราก็จึงคิดว่า เริ่มแรกเนี่ยเราจะทำการเชิญสัมมนานะ เชิญครูภูมิปัญญาเนี่ยมา มาประชุมกัน แล้วก็มาจัดระบบองค์ความรู้ทางแพทย์แผนไทยทั้งทางด้านทฤษฎีและการ ปฏิบัติหรือทักษะนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ข้อตกลงแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะมีการ คือทบทวนนะคะองค์ความรู้เนี่ยนะให้ให้เป็นรูปแบบ แล้วก็จะเริ่มในการ ฝึกปฏิบัติค่ะ จัดจัดฝึกอบรมฝึกปฏิบัติให้กับแพทย์แผนไทยนะคะ ทั้งคนที่จะเป็นครูและคนที่ปฏิบัตินะคะ ให้ให้มีทั้งความรู้และทักษะที่อยู่อยู่ในระบบที่เราคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ ควรจะเป็นในอนาคต
ด้านขององค์ความรู้เนี่ยเรามีค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะที่วัดโพหรือว่าทางมสธเอง แต่ว่า ยังไม่ได้บูรณาการเข้าด้วยกัน หรือจะพูดอีกทีก็คือเรื่องของการจัดการความรู้นะครับที่มีอยู่ให้เป็นระบบระเบียบยิ่งขึ้นนะครับ อันนั้นคือส่วนที่หนึ่งนะครับทำให้เป็นระบบความรู้ที่ อยู่ยั้งยืนยงแล้วก็มีความยั่งยืนนะครับ แต่โบราณเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะประเทศทางตะวันออกสองคนห้าคนสิบคนแต่การทำ mass production ทำให้เกิดการแพร่ขยายขององค์ความรู้เยอะๆเนี่ย จำเป็นต้องใช้สื่อและเทคโนโลยี และทางมสธเองมีความเชี่ยวชาญการใช้ระบบการศึกษาทางไกล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีสารสนเทศและกับทางวัดโพซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางการใช้ทักษะมือค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าท่านมีการปฏิบัติเยอะ เราเพิ่งผนึกความแข็งของสององค์กรเข้าด้วยกัน มสธเก่งทางด้านผลิตสื่อสื่อทางไกล ทางด้านวัดโพถนัดมือแล้วก็ทักษะมือที่เชี่ยวชาญ เราก็มาผนวกกันทำวิดีโอทำวิดีทัศน์ทำสื่อทางไกลที่พอจะเป็น guideline นะครับ
ก็เราก็ได้มีการศึกษาและวิจัยกันมาตลอด เพราะจริงๆแล้วเนี่ยทางเรา มีความถนัดในเรื่องปฏิบัติ แต่ ทุกทุกทุกสถาบันก็คิดว่าเขาถนัดแต่จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่เราพบอยู่เนี่ยเวลานี้เนี่ยอย่างมาตรฐาน มาตรฐานการปฏิบัติงานก็ดีมาตรฐานองค์ความรู้ก็ดี ทุกคนนี่จะแกว่งไปหมด ที่ที่จะพยายามมีมีตำราของตัวเองมีอะไรของของมีมีมีแนวทางของตัวเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเออผมก็เลยอยากจะนำกลับเข้ามาสู่แก่นของความรู้ จริงๆก็คือยังมีตำราจารึกยาวัดโพจารึกตำรายาวัดโพและแพทยศาสตร์สงเคราะห์ซึ่งหนังสือสองชุดนี้เนี่ยจะสอดคล้องกันมา จากนั้นมาก็จะมีการแตกกิ่งก้านสาขาหรือแตกตำราเล่มใหม่ๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็คิดว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือผลัดเพี้ยนไปบ้าง แต่เราก็ ปีปีนั้นก็ได้นะฮะแต่ว่าทีนี้มามารวบรวมไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเออถ้าถึงเวลาแล้วล่ะ จริงๆแล้วผมทำตรงนี้มามาก แล้วก็คิดว่าในวาระสุดท้ายเนี่ยก็อยากจะทำตรงนี้ให้จบ นะฮะคือคือจริงๆเราทำเรื่องนวดมาแล้ว ยี่สิบสามสิบปีที่ผ่านมาก็มีแต่เรื่องนวดอ่ะทั้งเวชกรรมก็ไม่ไปไหนทั้งเภสัชกรรมก็ไม่ไปไหนเพราะตรงนี้เนี่ยอยากจะฝากทางมสธให้ให้อนุเคราะห์ผมด้วย แล้วก็พยายามประคองผมนิดนึงเพราะอันนี้ผมก็อาจจะเป็นแบบโบราณ พูดไปตามที่รู้พูดไปตามที่เข้าใจเพราะฉะนั้นตรงนี้ทางมสธมีนักวิชาการเยอะก็อาจจะไปรวบรวมเป็น ตำรับตำราขึ้นมาในอนาคตได้ครับผม
ใกล้ถึงใน สามสี่ เดือนข้างหน้านี้เนี่ยก็คือการที่จะมีการ สื่อสารเคลื่อนย้ายประชาคมคนในประชาคมเนี่ยเข้าออกที่เสรียิ่งขึ้น ใน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยนะครับในเจ็ดวิชาชีพเนี่ยจะมีวิชาแพทย์แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะ include แพทย์แผนไทยหรือเปล่านะแต่รู้สึกจะไม่ได้อยู่ในนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ การประกอบวิชาชีพตรงส่วนนี้เนี่ย เอ อี ซี สาระสำคัญคือการเคลื่อนย้ายคนในประชาคมนะครับ คนของเราที่นี่ถ้าเกิดในแง่ของวิชาการ นะครับ อีกอันหนึ่งคือทางด้านบริการถ้าทางด้านวิชาการก็ต้องเตรียมพร้อมหลักสูตรสู่สากล ก็คือว่าถ้าเกิดในก้าวต่อไปก็คือต้องเตรียมเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อที่จะให้บริการ ให้วิชาการนะครับ แก่นักศึกษาต่างชาติแต่ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพครับเนื่องจากแพทย์แผนไทยเป็น วิชาที่ต้องใช้ฝีมือค่อนข้างเยอะ ทางกระทรวงเองกระทรวงศึกษาธิการหรือทางสกอก็จะให้เราจำกัดคลัง นะครับจะทำ mass production เยอะๆเนี่ยไม่ได้นะครับซึ่งในส่วนตัวผมเองผมก็เห็นด้วยเพราะผมเองก็เป็นแพทย์เนาะถ้าเกิดเราจะสอนคนฉีดยาผ่านข้ามอินเทอร์เน็ตหรือสอนผ่าตัดข้ามอินเทอร์เน็ตท่านจะยอมเป็นคนไข้คนแรกหรือเปล่านะซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างจะท้าทายอย่างไรก็ตามเราสามารถให้ความรู้พื้นฐานทางอินเทอร์เน็ตได้จริงนะครับภาษาอังกฤษได้แต่คนไทยเรายังเซิร์ฟได้ไม่ค่อยเพียงพอในขณะนี้ดังนั้นเนี่ย เอ อี ซี สองพันสิบห้า ที่เราจะเปิดหลักสูตรภาษาอังกฤษจึงไม่ใช่ priority เพราะว่าแม้แต่คนไทยเองที่ต้องการพัฒนาให้ได้วุฒิหรือว่าศักยภาพตามต้องการ เรายังเซิร์ฟไม่ทัน เรายังให้บริการไม่ทัน แต่เราก็เตรียมไว้ในอนาคต อันนั้นคือส่วนของการให้การศึกษานานาชาติ ส่วนที่สองคือการบริการ การบริการคนก็จะเคลื่อนทัพเข้ามาเนี่ยนะครับ ภาษาอาเซียนคือภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมเรื่องของภาษานะครับ มสธเองก็มีภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในสิบวิชาชีพ วิชาแพทย์สาธารณสุขก็เป็นหนึ่งในสิบอันนั้น เราก็ต้องเตรียมครูบาอาจารย์ของเรานะครับ หรือผู้ให้บริการหรือนักศึกษาของเราให้มีความพร้อมทางด้านภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะรองรับ ประชาคมที่จะเข้ามานะครับ ตรงส่วนนี้ผมว่าก็เป็นสาระสำคัญ
อยู่สายหนึ่งแล้วล่ะ ตอนนี้เราอยากจะขยายในเรื่องเวชกรรมเภสัชกรรมและผดุงครรภ์ออกไป ซึ่งซึ่งตอนนี้ทางศิริราชก็ได้ทำทางผดุงครรภ์ นะฮะเราก็ทางทางวัดโพก็ได้ทำในบางส่วน แต่ว่าในระยะต่อไปเนี่ยการแพทย์แผนไทยเนี่ยคือเราเป็นการดูแลทั้งกายและใจ ซึ่งซึ่งซึ่งจะแตกต่างกับการแพทย์แผนตะวันตกมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้บางครั้งเนี่ยประชากรโลก สามสี่ พันล้านคนเนี่ย หาหมอไม่พอ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้เขารู้จักวิธี การในการดูแลสุขภาพตัวเองใช่ไหมเพราะตรงนี้เนี่ย ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นจุดจุดแข็งของแพทย์การแพทย์แผนไทยด้วยคือเป็นการดูแลสุขภาพที่ดีมาก และป้องกันเมื่อเรามีอายุมากขึ้นจะได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
ค่ะหลังจากเราไปชมพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการนะคะ ระหว่างมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กับโรงเรียนแพทย์แผนโบราณ วัดพระเชตุพนหรือวัดโพนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาชมภาพบรรยากาศนะคะ การนวดสาธิตการนวดนะคะ แล้วก็สมุนไพรที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
ด้วยหัตถบำบัดจะเห็นตั้งแต่การ ขอขมาหรือว่าการไหว้ก่อนนะครับ
ทางด้านเวชกรรม นวด
ใช้ในการนี่ก็จะเห็นเก้าอี้ในเก้าอี้ใช้สำหรับนั่งถากครับ นั่งถากเนี่ยเราจะใช้ความร้อน เห็นว่าการดูแลหลังคลอดของแพทย์แผนไทยเนี่ยเน้นในเรื่องของการดูแลหลังจากที่คลอด นะฮะของมารดาเสร็จแล้วนะครับโดย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาพบรรยากาศงานครบรอบ สามสิบเจ็ด ปีวันสถาปนาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สี่ ที่ผ่านมานะคะ และเป็นงานที่ยิ่งใหญ่สมกับความเป็น สามสิบเจ็ด ปีของมสธเลยค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดค่ะสนใจและอยากจะเข้ามามีส่วนหนึ่งของมสธนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏตามในหน้าจอเลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ